สวัสดีค่ะ กัญจนาแคนาดาชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศทุกท่านนะคะ เนื่องจากว่ามีคนเป็นโรคพยาธิกันเยอะค่ะทุกท่านนะคะ ก็มีคุณยายคนหนึ่งค่ะ ซึ่งแกอยู่ที่แคนาดานี่แหละค่ะ แกได้ไปเที่ยว ไม่รู้ว่าไปติดมาจากไหนนะคะ แกไม่ได้บอกค่ะ ว่าไปติดมาจากไหนนะคะ เนื่องจากไปติดแกเป็นโรค เป็นคันๆนะคะ คันตามผิวหนังนะคะ แล้วทีนี้แกก็ว่าเป็นโรคผิวหนังนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ แต่แกเป็นมา7 ปีนะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นมา7 ปีแล้วทีนี้ก็จะมีที่ว่าพยาธิเขาพยายามเหมือนออกมานะ แต่ว่าคือแกยังรักษาไม่หายนะคะ เพราะว่าทีนี้คือใช้ยาอะไรก็ไม่หาย ใช้ยาอะไรก็ไม่หาย กัญจนาก็เลยได้ทำสมุนไพรตัวนี้ไปให้ขิง มีมะนาว แล้วก็มีขมิ้นเหลืองนะคะ 3 อย่างนี้แหละค่ะ ทำไปให้แกนะคะ นี่ก็แกก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ก็เป็นยาระบายแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ช่วยขับให้พยาธิออกนะคะ แต่แกก็ดีขึ้น แต่ก็ยังพอทุเลาอยู่นะคะ ทุกท่านค่ะ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ อย่างกัญจนาเองก็ดื่มนะคะ แต่รู้สึกว่าโอ้ท้องโล่งนะคะ โล่งสบายนะคะ เพราะว่าช่วยได้หลายอย่างค่ะ เป็นยาระบายด้วยนะคะ ก็เป็นพยาธินี่คือแกเป็นมา7 ปีค่ะทุกท่าน แล้วทีนี้เหมือนพยาธิเขาทำรูในหน้านะคะ น่ากลัวมากเลยนะคะ ใครที่ว่าเป็นหรือไม่เป็นก็ให้ทำทานไว้นะคะ ทุกท่านค่ะ ทำดื่มไว้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรนะคะ บางทีอยู่ข้างใน เราไม่ได้ไปตรวจไม่ไปหาหมอ เราไม่รู้ว่าเราเป็นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีเราไปลงน้ำสระลงน้ำบ่อแบบนี้ก็อาจจะติดมาก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พยาธิเยอะค่ะ อย่างที่ว่าอาบน้ำแปรงฟันนะคะ ใช้น้ำบาดาล ใช้น้ำในบ่อนะคะ ก็เป็นได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นกับไข่อาจจะเป็นไข่เป็นอะไรนะคะ ก็ให้ทุกท่านทำสมุนไพรแบบนี้มาดื่มนะคะ ทุกท่านได้ดูแลรักษาตัวเองนะคะ นี่กัญจนาก็
สามลูก อันนี้ก็จะมีมะนาว มีขิง แล้วก็ ขมิ้นเหลืองนะคะ
ขิง
สูตรนี้เลยค่ะ
ค่ะแล้วก็มีขมิ้นค่ะ
พยาธิเกลี้ยงพุงเลยค่ะทุกท่านนี่นะคะ ถ้าใครมีพยาธินะคะ พยาธิในท้องนะคะ พยาธิทุกตัวนี่เกลี้ยงเลยค่ะ นี่ขั้นตอนแรกเราก็มาทำแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะทำไปให้คุณยายแกนะคะ คุณยายแกเป็นค่ะ ทุกท่าน เพราะว่า ทรมานมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาฉีดสเตียรอยด์ค่ะ ทุกท่าน ก็ ไม่รู้จะคุณหมอก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะคะ เขาทีนี้ก็เลยเป็นเยอะๆเนี่ยนะคะ แล้วอาการมันก็คันคันมากค่ะ ทุกท่าน นี่กัญจนาก็เลยทำไปให้ไปลองชิมขวดเล็ก ให้ลองกินดูขวดเล็กว่าเป็นยังไง เขาก็ระบายท้องดีค่ะ ท้องเขาก็ระบายดีนะคะ ทีนี้ก็เลยทำเขาบอกว่าดีขึ้นว่าอย่างนั้นเหมือนโล่งๆนะคะ โล่งในท้อง นี่ก็เลยทำ ขวดใหญ่ไปนะคะ นี่แหละค่ะทำก็ ขูดไปนี่เลยค่ะ อันนี้ที่ เครื่องปั่นก็มีนะคะ ที่ไม่ใช่เครื่องปั่นก็เพราะว่า บางคนอาจจะไม่มีเครื่องปั่นเนี่ยนะคะ อาจจะไม่มีเครื่องปั่นค่ะ แถวบ้านนอกบ้านนอกเรานะคะ ไม่มีเครื่องปั่น ก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ หาที่ ขูดมะละกอนะคะ ค่อยๆขูดไปนี่เลยค่ะ ขูดไปเรื่อยๆ ฝนเอาน้ำนะคะ
เยอะมากเลยค่ะ
ถ้าหั่นนี้ก็จะชิ้นใหญ่เกินนะคะ ก็จะไม่ได้น้ำค่ะ
Already squeeze your lemon.
ก็จะใช้ฝนเอานี่เลย ค่ะ
Already got it.
No, not yet, my love.
มันก็จะได้
The
น้ำนะคะ แล้วก็
This one did.
ที่ใส่มะนาว มะนาวนี้ก็สามารถที่ว่าจะ ระบายท้องได้ดีค่ะ ส่วนขิงนี่ก็ร้อนแรงค่ะ ทุกท่าน ขิงนี่ร้อนแรง แล้วก็ ขมิ้นนี่ก็ร้อนเหมือนกันค่ะ
Kid.
แล้ว ขมิ้นกับขิงนี่นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นค่ะ ทุกท่าน ช่วยขับให้ พยาธิทุกตัวนั้นออกมานะคะ นี่แหละค่ะ ก็ จะมีลูกชายช่วย บีบมะนาวนะคะ ก็ค่อยๆกรองไปนี่เลยค่ะ
That's a lot of lemons and lot of seeds.
กากเขาอาจจะตกลงไป นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ดื่มได้ค่ะ ก็ ช่วยลดความอ้วนขับไขมัน ออกจากร่างกายและยัง ขับพวกพยาธิที่ว่าอยู่ในร่างกายนะคะ ออกมาค่ะ อย่างพยาธิผิวหนังนี้ก็ต้องใช้เวลานะคะ เราก็ต้องดื่ม นานหน่อยค่ะ ทุกท่านค่ะ ดื่มเป็นเดือนค่ะ ทำแบบนี้ เลยค่ะ
Hey, Mommy gonna put in a jar.
อันนี้
Oh, he has food
ตามบ้านนอกเรานะ คะ
it out.
ก็สามารถที่ว่าจะหาได้ค่ะ หรือจะ เอา
Is that
มาปลูกไว้
like so yellow?
นะคะ หามาปลูกไว้ค่ะ เอาไว้ทำดื่มนะคะ ดื่มทุกวันค่ะ ดื่มเช้าเย็นนะคะ ก็กรองนี่เลยค่ะ ใส่ตะแกรงกรองไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปใจเย็นๆค่ะ 1 ขวดใหญ่ก็สามารถดื่มได้1อาทิตย์นะคะ เปิดขวดไหนแล้วก็ควรจะดื่มขวดนั้นให้หมดนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ทำใส่ขวด ไว้นะคะ ครบ1อาทิตย์ แล้วก็ทำใหม่อีกค่ะ นะคะ วัสดุ ก็หาไม่ยากค่ะ จากนั้นกัญจนาก็จะมาหั่นอันนี้ค่ะ กระเทียมค่ะ สำหรับคนที่ว่าเป็นหนักนะคะ กระเทียมนี้กัญจนาก็ใช้สับเอาค่ะ ปั่นเอาก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้สับแบบนี้ค่ะ ถ้าตามบ้านนอกนะคะ เครื่องปั่นไม่มีนะคะ แล้วก็สับหรือว่าจะเคี้ยวก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็ จะติดกลิ่นในปากนะคะ ก็เราสับอย่างนี้แล้วก็ ใส่ปากแล้วก็ดื่ม น้ำมะนาวขิงเนี่ยแหละค่ะ ดื่มพร้อมกันไปเลยนะคะ ตื่นเช้ามาท้องโล่งเลยค่ะ นี่นะคะทำแบบนี้นะคะ กินกระเทียมด้วย แล้วก็ น้ำ ที่คั้นไว้นี่แหละค่ะ ดื่มพร้อมกันนะคะ เช้าเย็นค่ะทุกท่าน รับรองพุงโล่งเลยค่ะ อันนี้กัญจนาก็ได้ทดลองเองนะคะ เบาตัวย้องเลยค่ะทุกท่าน ลองทำดูนะคะ นี่สับให้เล็กๆ แล้วก็เอาใส่ปาก เสร็จแล้ว เราก็ดื่ม น้ำตามนะคะ ดื่มน้ำที่เราคั้นไว้นะคะ น้ำมะนาว ขิง ขมิ้นเหลืองนะคะ นี่นะคะ เราก็ดื่มตามไปเลยค่ะ ดื่มเช้าและก่อนนอนนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็ดื่มเลยค่ะทุกท่าน จะได้พยาธิจะได้หายนะคะ เพราะว่า กัญจนาเคยนะคะ ตอนเล็กๆนะคะ ไปทำนาไปดำนานะคะ ไม่มีน้ำก็ขุดบ่อนะคะขุดดินนะคะ ดินในบ่อนะคะ ขุดไปก็จะมีน้ำออกมา ก็จะตักน้ำในบ่อเล็กๆนั่นเลยค่ะ เอามาดื่มนะคะ อันนี้ก็มีส่วนที่ว่าจะมีพยาธินะคะ ทุกท่าน พยาธิอยู่ในน้ำนะคะ ถ้าโชคร้ายไปก็เราก็เป็นนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ
เป็นน้ำจืดนะคะ ทุกท่านค่ะ นะคะ เป็นพวกน้ำสระน้ำบ่อน้ำอะไรอย่างนี้ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ให้ดื่มค่ะทำดื่มนะคะ น้ำมะนาวน้ำขิงนะคะ ให้ผสมกันนะคะ หรือดื่มเช้าเย็นแบบนี้นะคะ อย่างพวกกระเทียม อย่างกระเทียมแบบนี้ก็ช่วยได้นะคะ ดื่มกินตอนเช้าตื่นขึ้นมากินตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก่อนนอนนะคะ จะช่วยได้ทีเดียวเลยค่ะนะคะ ช่วยได้มากเลยค่ะทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น แล้วยังช่วยขับพยาธิออกจากร่างกายเรา แล้วก็ยังช่วยในเรื่องที่ว่าลดไขมันได้ด้วย ช่วยลดความอ้วนได้ด้วยนะคะ กระเทียมนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้กัญจนาแคนาดาชาแนลก็ขอสวัสดี